ต้องเฮาแบบตีเบอร์ตีป้ายไปเป็นเรื่องใหญ่โตไปเลย ฉะนั้นก็ขอฝากเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งให้ม่วนครับ เบิ่งให้ม่วน เบิ่งให้ม่วนครับ
เข้ามา เข้ามาพี่
จะตีกันหลายเด้อ
อย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้นะ ไปส่งไปตู้พุ่น ส่งไปตู้ ส่งไปตู้
ม่วน ม่วน ม่วน
หัวหน้าบ้านคุ้มสองขึ้นสู่ฐานจุดแล้ว ธงแดง ที่แพ้แว่อยู่ แสดงว่ายังบ่ทันพร้อม เอา พี่น้องครับ เบิ่งเด้อ ผมนี่ไล่ 113
สอง สาม หนึ่ง
เจ้าของฉบับบั้งไฟ แม่นบ่ขึ้นแล้ว เอามาลงที่ตรงนี้ หน้ากองอำนวยการนี่นะครับ เบิ่งดีๆ นะ กรรมการ ฐานจุดเบิ่งดีๆ เดี๋ยวจะนับเบิ่งสองสามคนพร้อมกันนะ เบิ่งไฟมันเข้าพร้อมกันนะ เข้าใจ เบิ่งไฟดีๆ ครับ เบิ่งไฟดีๆ
ยกธง ยกธงเร็วๆ ธงเขียวขึ้นเลย ธงเขียวขึ้นเลย
ได้บ่ ทีบได้แล้วบ่
ท่านประธานประจำฐานจุดนะครับ ลุงพอได้เฮาเนาะ ลุงพอได้
ครับ อยู่นี่แหละครับ โอ้ คู่แข่งมาเลย คู่แข่งมาเลย
มาแล้ว
นี่คู่แข่ง
เวลา 789 มาแล้ว เอา มาแล้ว 789 มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ท่านประธานนิพนธ์ ราชประเสริฐนะครับ เป็นประธานประจำฐานจุด ก็มีทีมงานนะครับ ว่าที่เป็นคุณจำเนียร สมคุณ
เดี๋ยวค่อยมาเฮา ค่อยมาเฮาออกมาแล้ว
สวัสดี
สอง สาม ไป อยู่ที่ไหน
เบิ่งแยกไว้ดีๆ ครับพี่น้อง ตั้งบั้งไฟพี่น้องให้มันดีๆ เด้อนะครับ ให้มันตรงไปตรงมา อย่าให้มันปีนมันขวางคือคุ้มหาเด้อ
หัว หัว
ลงทุนมาตั้งหลายมื้อเลย มันทุนบ่เข้า หัวหน้าสมานฮ้องไห้เลย เราลงทุนอยู่แล้วหัวหน้าสมาน
ขึ้นแล้วเนาะ อยู่ตาไทย
ดูดีๆ นะครับ กรรมการประจำฐานจุดดูดีๆ ตัวกระบอกไฟให้เรียบร้อยทั้งสองคนนะครับ
ไม่ไร 120 เลย
ให้พร้อมกัน เอา
บ่ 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 เขาจูนะ
ไปการปล่อยบั้งไฟ
ขี้เกียจมันหลาย
เวลาลง เวลาลง แล้วมันขึ้นได้แท้แล้ว ได้อยู่ เจ้าบ่เห็นบ่พุ่น เขาเสียหลายแล้ว
เจ้าคือเห็นล่ะ
แม่นเด้
เจ้าคือเห็น เห็นแล้ว แต่เวลาลง มันมาอยู่ มันควรแล้วครับ